เอาละครับ สวัสดีครับผม <laughs> เหมือนเดิมครับกับนายแทนนะครับ เอาละทีนี้หลังจากปีใหม่ ฉลองปีใหม่กันจนเหน็ดเหนื่อยแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาการที่เข้าโหมดการ ทำมาหากิน ไถนากันต่อไป <laughs> เป็นยังไงบ้างครับปีใหม่นี้ <laughs> ฉลองกันหนักไหมฮะ ก็คือ วันนี้ก็คือหลังจากปีใหม่แล้วเนี่ยหลังเลิกงานวันนี้นะครับที่ทำงาน ก็ผมอยากจะ กินเมนูที่รสจัดจ้านหน่อยตามสไตล์ของผม และพอดีได้ดูรายการครัวคุณต๋อย ตอนที่ข้าวแกงธงฟ้ามานะครับ แล้วก็มา สอนวิธีการ ผัดเผ็ดปลาดุก นะครับ ของเขาเรียกว่าอะไรนะ ผัดเสียสาวอ่ะ <laughs> ไม่รู้ไปทำยังไงนะครับ ผัดเสียสาว เนื่องจาก การผัดเผ็ดปลาดุกของผมก็ต้องใช้พริกแกงด้วยนะครับ แต่ว่า พริกแกงเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยมันรสชาติอ่ะมันยังไม่ถึง ความดุดันของผม ผมก็เลยต้อง มาปรุงพริกแกงเพิ่ม เริ่มด้วยพริกไทยดำพริกไทยเม็ดนะครับ เริ่มเลยนะครับ แค่นี้นะฮะ แล้วก็ <coughs> พริกสด พริกขี้หนูหรือว่าพริก แดงเด็ดยังไงก็ได้เลยนะครับ ตามสไตล์ความชอบ เพราะว่างานนี้ผมจะใช้พริกแกงน้อยนะครับ แต่ว่าจะใช้พริกสดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตามด้วย กระเทียม นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยหอมแดง หอมแดงที่ใช้2หัวพอ ตามสูตรเขาบอกไม่ต้องให้ใช้เยอะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยว <laughs> ผมก็เชื่อเขานะ ผมเป็นคนเชื่อคนง่าย <laughs> ไม่ใช่หรอกครับ เขาก็บอกเทคนิคมาหมดแล้ว แล้วก็ตามด้วยกะปิ นิดนึงประมาณนี้นะครับ นี่คือการ ปรุงเครื่องแกงใหม่นะครับ ที่เหลือผมก็ต้อง ทำการโขลก แล้วทีนี้นะครับ ผมต้องขอ เวลาในการโขลกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับ สนุกสนุกนะครับ เอาละครับ ทีนี้พอผมตำ เครื่องปรุงที่เมื่อสักครู่นี้จน แหลก พอแล่นใบแล้วนะครับ ผมก็จะมาเติม พริกแกงนะครับ เป็นพริกแกงเผ็ดนี่แหละครับ แล้วก็ มันมีเหลืออยู่ก็เลยเติมไปหน่อย พริกแกงใต้ ชอบ มีขมิ้น <laughs> โอเค แต่ทีนี้ก็โขลกรวมกัน สำหรับคนที่ไม่สะดวกในการตำพริกแกงนะครับ อยากให้ซื้อพริกแกงสำเร็จรูปก็ได้ครับ เป็นพื้นฐาน แล้วก็มาปรุงเพิ่มเอาแบบนี้ครับ เพราะว่าชีวิตคนเราก็สะดวกไม่เท่ากันเนาะ ผมว่าอย่างนั้นนะ <laughs> บางทีก็ติดงาน บางทีก็ไม่สะดวก บางคนก็อยู่อพาร์ตเมนต์ บางคนก็อยู่ต่างประเทศ บางคนก็อยู่คอนโด <laughs> เอาละฮะ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการผัดของผมแล้วนะครับ การผัดของผมก็ง่ายๆ ก็ติดไฟ เริ่มต้นด้วยน้ำมันหมู ที่เรา เจียวเอง <laughs> หอมมาก สองกระบวย แล้วทีนี้ก็รอร้อนนะครับ พอน้ำมันร้อนก็ ใส่เครื่องแกงที่เรา ตำไปนะครับ เยอะหน่อย เครื่องผัดพริกแกงนี่ก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ซะเกิน เตรียมน้ำล้างครกด้วยนะครับ พอผัดพริกแกงพอหอมแล้วก็ใส่น้ำล้างครกได้เลย อื้อหือกลิ่น หอมมากมายให้ตายเถอะ <laughs> หลังจากที่ไปลุยหนักมาช่วงปีใหม่ <laughs> กลับมา โหยหิว อาหารบ้านๆเหลือเกิน ทีนี้ครับที่ใส่น้ำเยอะขนาดนี้ครับ เพราะจริงๆขั้นตอนการผัดของเขานะครับ จะไม่ใช้น้ำเยอะ เอ้ย จะไม่ใช้น้ำมันเยอะ นะครับ แต่ว่าจะใช้น้ำในเป็นส่วนประกอบของการผัดนะครับ ชิมก่อน มีรสเค็มแล้ว นิดหน่อย แล้วทีนี้นะครับพอ น้ำแกงเดือดได้ที่ ก็จะลง ปลาดุกเลยนะครับ ขั้นตอนการล้างปลาหมึกนี่ปลาดุกนี่คือ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะล้างน้ำเกลือ2รอบ แล้วรอบสุดท้ายก็คือจะล้าง ด้วยน้ำแล้วก็ผสมน้ำส้มสายชูลงไป2ช้อน3ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อเป็นการดับคาวของเขานะครับ ซึ่งใช้วิธีนี้มาตลอดเลยฮะ ซึ่งรู้สึกดีมาก อย่าเพิ่งไปคนนะครับ ต่อไปก็เริ่มใส่ผักหอมๆได้เลย ไม่ต้องไป ซีเรียส ก็มีพริกหั่นแล้วก็ พริกหั่นแฉลบนะครับ แล้วก็ พริกไทยสดนะครับ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ตามด้วยกระชาย ใส่เลยหมด ซีเรียสอะไร จัดเต็ม ขณะนี้ก็คืออย่าเพิ่งไป คนเขาเยอะนะครับ เดี๋ยวชิ้นปลา จะแตก นี่ปิดฝา ตามสูตรเขาไม่ได้บอกให้ปิดฝานะครับ แต่ผมขอปิดนิดหน่อย <laughs> ให้เขาอบ <laughs> งั้นผมขอเวลาให้ปลาสุกสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะ เอาละครับ ทีนี้พอปล่อยให้ปลาเดือดสัก ให้เดือดให้สุกสัก5นาทีเนี่ยครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับผม ทีนี้ถึงขั้นตอนการปรุงรสแล้วครับ แล้วคนปลาก็ระวังนะครับ อย่ารุนแรงกับเขานะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะแตกแล้วดู เละเทะไม่น่ารับประทานนะ ชิมก่อน ความเผ็ดถึง ความเค็ม ยังอ่อนไปนิดนึงครับ เพราะว่าในพริกแกงเขามีเกลือแล้วแหละ ผมเป็นคนที่ทานอาหารรสจัดนะครับ เพราะขยำข้าวกิน วันนี้ผมจะปรุงแค่2อย่างนะครับ 1ก็คือน้ำปลา ใช้ของตาชูตาช่าง 2 คนออร่อยชัวร์ขอ1ช้อนชา นะครับ ใช้แทนผงชูรส เพราะว่าในนี้ครับ มีผงชูรสอยู่แล้ว มีก็ จำนวนหนึ่งเลยล่ะ มีผงชูรส มีเกลือ มีโซเดียม มีผงกระเทียม สารพัดที่เขาจะปรุงมาให้เรากินน่ะ <laughs> ผมไม่แอนตี้ผงปรุงรสนะครับ ผมทานได้นะ ผมไม่ซีเรียส ใส่ในปริมาณที่เราชอบ ถ้าใครแพ้ ก็งดได้เลยนะฮะ นั่น ได้รสชาติที่ผมชอบละ เมนูนี้จะไม่ตัดหวานนะครับ ไม่ตัดหวานด้วยน้ำตาลใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นเมนูที่ดุดัน นะครับ ลูกทุ่งดุดัน เสร็จแล้วนะครับ ตามด้วย ใบยี่หร่า ใบยี่หร่านี่เขาบอกว่าเป็นพ่อเป็นแม่กะเพรา <laughs> แต่ที่บ้านผมจังหวัดกำแพงเพชรอ่ะ เขาเรียกว่ากะเพราควาย <laughs> ซึ่งผมก็เรียกมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราด้วยดอกมันด้วยฮะ ผมจัดเต็ม เรื่องแบบนี้ พอลงยี่หร่าไปแล้วโอ้โหตายแล้ว <coughs> ปิดแก๊ส <coughs> ฉุนถึง โอ้โหตายแล้ว ข้าวหมดหม้อแน่เลยวันนี้ เอาละครับ ทีนี้ก็คือ เรียบร้อยแล้วฮะ วันนี้เมนู ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ รู้บางคนจะเรียกผัดฉ่าก็ได้ฮะ มันก็วิธีทำคล้ายๆกัน แล้วก็ใช้เนื้อสัตว์เป็นกบนาก็ได้ หรือว่าเป็น ปลาไหลก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะชอบนะครับ <laughs> เป็นนกกระทาก็ได้นะ งั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมต้องรับประทานข้าวแล้วนะครับ งั้น <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็ Happy Birthday ปีละกาด้วยนะครับสำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ แวะมาทักทายผ่าน Facebook นายแทนยินดีมากครับผม วันนี้เป็นเมนูที่ ลูกทุ่งครับ รสชาติ ได้ดั่งใจผมละ ถ้าใคร ชอบรสชาติที่ต่างกันก็ เครื่องปรุงเพิ่มรสเอาตามใจชอบได้เลยนะครับ <laughs> งั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผม สวัสดีครับ